โอ้บองโก้ หล่อนแน่ ผู้หญิงใจร้ายนั่นอีกแล้ว
โว้วคงเป็นครูเอล่าเพื่อนนักเรียนเก่าที่คุณชื่นชอบ Cruella De Vil ใช่แล้ว Cruella De Vil Cruella De Vil เรื่องอื่นไม่ต้องพรั่นพรึงถ้าเธอไม่กลัวเขา
โธ่
หากพบเขาแล้วไม่แคล้วจะต้องสั่นว้า
โรเจอร์ โอ้
ครูเอล่า ครูเอล่า ฉันคล้ายกับแมงมุมหวังจะล่อเหยื่อเคี้ยว
โรเจอร์เดี๋ยวเธอได้ยิน
และเขาคือ Cruella De Vil
เชิญเธอได้นะนี่
แอนิต้าที่รัก
สบายดีหรอ
ยังลำเค็ญเหมือนเดิมที่รักเป็นคำสบถเหมาะที่สุด ไหนล่ะอยู่ที่ไหน เห็นแก่สวรรค์มันอยู่ไหน
ใครครูเอล่าฉัน
ลูกหมาลูกหมาไง ไม่มีเวลาเล่นเกมพวกตัวน้อยอยู่ไหน
โอ้อย่างน้อยอีกตั้ง3 อาทิตย์น่ะ <laughs> ของแบบนี้เร่งกันไม่ได้รู้ไหม
<laughs> แอนิต้าเธอนี่แสนรู้จัง เจ้าตูบ มามะเจ้าตูบ
ครูเอล่าซื้อขนสัตว์ตัวใหม่เหรอ
<laughs> เป็นรักเดียวของฉันที่รักฉันอยู่เพื่อขนสัตว์ฉันชื่นชมขนสัตว์ <laughs> ถึงยังไงผู้หญิงในโลกแสนลำเค็ญทุกคนก็ชอบกันจริงมะ
ฉันก็ชอบขนสัตว์สวยๆแต่ว่ามีอย่างอื่นให้ชอบอีกเยอะ
ช่างอ่อนหวานจังอนิต้า <laughs> ฉันรู้ <laughs> ฉันรู้บ้านสับรังเคนี่คือปราสาทในฝันของเธอ <laughs> และโรเจอร์ผู้น่าสมเพชเป็นเซอร์กาลาฮัดผู้กล้าหาญของเธอ
โธ่ครูเอลล่า
<laughs> และแน่นอนเธอมีเพื่อนน้อยตัวจุดของเธอ เยี่ยมใช่ฉันขอชมว่าเยี่ยมเป็นเสื้อขนสัตว์ที่รัศนิกระไร
รับชาไหมจ๊ะครูเอลล่า
ไม่และฉันต้องรีบไปลูกหมาคลอดแล้วบอกฉันด้วย เธอต้องบอกฉันนะที่รัก
จ้ะครูเอลล่า
อย่าลืมสัญญานะอีก3 อาทิตย์พบกันไปละโชคดีแม่เพื่อนรัก
แรกเห็นคิดกันครูเอล่าน่ะละนางมัน แต่แล้วไม่นานนั้นคุณก็คงต้องช็อก เกิดความซึ้งเข้าใจ ก็แววตาเธอบอกไง ร้ายน่าดูจากตายทุนเกินจะรับ
ไปใหญ่แล้วโรเจอร์
เปรียบดังข้างข้าวพี ดุจดังอสูรร้าย ที่สุดควรกักกันไว้ อย่าปล่อยเธอหลบหนี โลกนี้จะสวยสดใสกว่ามากหากไร Cruella Cruella de Vil
โอ้โรเจอร์คุณนี่เซียวจริงๆเลย